สิ่งที่ควรรู้ก่อนเปิดตัวกับเจ้า All New Honda Civic โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ ที่เตรียมจะเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ หก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอน โดยเจ้า All New Honda Civic ใหม่ Generation ที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เรียกได้ว่าเปิดตัวในประเทศไทยเร็วเกินคาดกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพิ่งจะได้มีการเปิดตัวเปิดราคากันไปในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ สาม เดือนที่แล้วนี้เองนะครับ นี่ผ่านไป สาม เดือนเท่านั้นเอง เตรียมจะมาเปิดตัวในประเทศไทยกันแล้ว
Okay.
โดยเจ้า Civic ใหม่ตัวนี้นะครับ ถือได้ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาที่เป็นที่แรกในโลกอีกนะครับ ที่มีการผลิตที่โรงงานในจังหวัดอยุธยา โดยขุมพลังของ All New Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการยกเลิกเครื่องยนต์แบบเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร อาร์ สิบแปด เครื่องเดิมที่ใช้กันมาตั้งแต่ Civic เอฟ ดี ปี สองพันห้า นู่นเลยนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรตัวนั้นนี่ผมก็ว่าน่าจะยกเลิกได้แล้วนะครับ ปี สองพันห้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็ผ่านเข้าไป สิบหก ปีแล้วนะครับ ก็ได้ถึงเวลาบอกลากันเสียที โดยโฉมใหม่ตัวนี้ก็จะมีมาให้เลือกเพียงเครื่องยนต์ตัวเดียวแบบเดียวเท่านั้นนะครับ โดยจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรติดเทอร์โบ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมใน Honda Civic เอฟ ซี รุ่นท็อปนั่นแหละครับ โดยจะมีกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบถึง ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที รองรับน้ำมันได้สูงสุดแค่ อี ยี่สิบ เท่านั้น และจะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ โดยรุ่นล่างสุดจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า ลิตร เทอร์โบ อี แอล รุ่นกลางเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า ลิตร เทอร์โบ อี แอล Plus และก็รุ่นท็อปนะครับจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า ลิตร เทอร์โบ อาร์ เอส แต่สิ่งที่น่าเสียดายของ All New Honda Civic Gen สิบเอ็ด ใหม่ตัวนี้เลยนะครับ ยังไม่มีขุมพลังแบบ อี เอช อี วี หรือว่าขุมพลังไฮบริดมาให้เลือกนะครับ น่าเสียดายจริงๆ อย่างน้อยก็น่าจะได้ขุมพลังแบบ หนึ่งจุดห้า ลิตร Atkinson Cycle จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงม้า หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร เหมือนกับที่ใช้อยู่ใน Honda City Hatchback และก็ซีดาน ที่ขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้ก็ยังดีนะครับ ไม่ต้องไปถึงกับ Honda Accord Hybrid สองจุดศูนย์ ลิตร Atkinson Cycle จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรตัวนั้นนี่ก็อาจจะแรงเกินไปนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ
Okay.
ก็หวังว่าเปิดตัวรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบธรรมดาไปก่อนสักหนึ่งปี และขุมพลัง อี เอช อี วี ค่อยมาตามหลัง อันนี้ก็พอรับได้อยู่นะครับ ทำเหมือนกับ Honda City นั่นแหละ ส่วนออปชันอื่นๆ ที่คาดว่าจะถูกใส่เข้ามาใน All New Honda Civic Gen สิบเอ็ด ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีได้หน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ได้พวงมาลัยแบบ Multi Function รูปแบบใหม่ มีหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วมาให้ที่สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto มีระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางของ Bose มาให้พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง ได้ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแบบ Wireless Charger ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี ที่สามารถเปิดปิดได้เองแบบอัตโนมัติ สามารถปรับสูงต่ำได้เองแบบอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ มีล้ออลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง สอง สาม ห้า ทับ สี่สิบ อาร์ สิบแปด มีระบบเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift ส่วนด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ก็คาดว่าจะจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเหมือน Civic เอฟ ซี นั่นแหละครับ แต่ว่าก็อาจจะได้สเปคออปชั่นจากฝั่งอเมริกามาบ้างเล็กน้อย โดยจะมีระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน มีระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring มาให้ และที่สำคัญเจ้า Honda Civic รุ่นนี้ก็จะได้ระบบ Honda Sensing แบบเต็มระบบมาให้กันอีกด้วย โดยจะมีระบบช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำ ระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำได้เองแบบอัตโนมัติ Auto High Beam ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ มีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ L Class ได้ระบบการเตือนการชนรถและคนเดินถนนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรก ซี เอ็ม บี เอส มีระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติแปรผันตามรถยนต์คันหน้า Adaptive Cruise Control มาให้จนถึงจุดหยุดนิ่งกันเลยทีเดียวนะครับ มีระบบ Honda Lane Watch และดีไม่ดีทาง Honda ประเทศไทยอาจจะใส่กล้องมองภาพด้านหน้ารถมาให้อีกหนึ่งตำแหน่งเหมือนกับเวอร์ชันในสหรัฐอเมริกาให้กันนั่นแหละครับ และก็อาจจะได้ถุงลมนิรภัยรอบคันมาทั้งหมด สิบ ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ด้านสีตัวถังภายนอกนะครับก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ห้า สีเลยนั้นก็ได้แก่ สีขาวมุก Platinum White Pearl สีดำมุก Crystal Black Pearl สีเทา Meteoroid Grey Metallic สีเงิน Lunar Silver Metallic และสีฟ้า Morning Mist Blue Metallic ส่วนทางด้านราคานะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมก็คิดว่าทั้ง สาม รุ่นนี้ที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรติดเทอร์โบนั้น ราคาก็จะปรับสูงขึ้นมากว่าเจ้า Honda Civic เอฟ ซี Gen สิบ โฉมที่มีขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้ ขึ้นไปอีกสักรุ่นประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท โดยรุ่นล่างสุดนะครับ รุ่น อี แอล ผมก็คิดว่าราคานั้นก็น่าจะอยู่ประมาณ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นกลางรุ่น อี แอล Plus นั้น ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น บาท และรุ่นท็อปนะครับ รุ่น หนึ่งจุดห้า ลิตร Turbo อาร์ เอส ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาทนั่นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรู้ก่อนเปิดตัวในไทยของเจ้า All New Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ ซึ่งก็จะมีการเปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการในบ้านเราในวันที่ หก สิงหาคมปี หกสี่ นี้กันแล้ว และก็คาดว่าจะมีมาลงในโชว์รูมทั่วประเทศให้ลูกค้านั้นได้สัมผัสตัวจริงเสียงจริงกันในวันที่ เจ็ด สิงหาคม หกสี่ นี้กันอีกด้วยซึ่งถ้าหากมาลงในโชว์รูมวันที่ เจ็ด นี้จริงแล้วเราก็ รับรองว่าเดี๋ยวผมจะไปทำการถ่ายตัวจริงคันจริง มาให้เพื่อนๆชาว car สามหกห้า นั้นได้รับชมตัวเป็นๆกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเลยนะครับ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งช่อง car สามหกห้า นี้ไว้ได้เลย รับรองว่าจะมีคลิปของ All New Honda Civic Gen สิบเอ็ด ตัวนี้มาให้ได้ชมกันอย่างรัวๆแน่นอนเลยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า All New Honda Civic โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด Generation ที่ สิบเอ็ด ตัวนี้กันบ้าง คิดว่ามันสวยหรือไม่สวยอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ